ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ย่างเข้าสู่หน้าฝนนะเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่ฝนก็ตกลงมาให้ได้รับความชุ่มฉ่ำขึ้นมาบ้างนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมไอเราเป็นคนที่บอกว่าท่านที่ได้กรุณาตำหนิติติงแนะนำกันเข้ามาถือว่าเป็นการ ชี้ขุมทรัพย์ให้เรื่องของเรื่องก็คือว่าเวลาที่ ไปทำคลิปไปถ่ายทำรายการเนี่ย นะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการวัดให้รู้ว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงมันก็เป็นอุปกรณ์ฉับพลันทันใดเรียกหาเร่งด่วน ก็อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นัก <laughs> ท่านก็บอกว่าอุปกรณ์ดีๆกว่านี้ไม่มีหรือ <laughs> ท่านท่านได้กรุณาได้ ได้ตำหนิติติงกันเข้ามา ก็ในเมื่อท่าน ได้ชี้ขุมทรัพย์มาก็ควรที่จะปฏิบัติตามนี่ตอนนี้ ตัดสินใจ ไปถอยมาจาก ดี ไอ วาย เป็นที่เรียบร้อย ยี่สิบบาทมั่ง <laughs> พลาสติกเขาเรียกเวอร์เนียใช่ไหมเออเวอร์เนียที่จะสามารถวัดขนาดได้นะท่านผู้ชมนะฉะนั้นกระผมก็เลยว่าเอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อัมเอ็ดดาฮานนะ นะครับลูกสีสวยๆ ที่ได้ให้ท่านได้ดูได้ชมกันไปเนี่ยเห็นไหมสีสันสวยงามอารามตาแบบนี้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขนาดลูกเขาใหญ่โตแค่ไหนอย่างไร ต้องวัดให้ท่านได้เห็น เอาความยาวนะท่านผู้ชมนะ อ้าว วัดกันแบบนี้เลยอย่าตำหนิกันก็แล้วกันว่าไม่มืออาชีพเลยในการถ่ายทำนื้อจะว่ากันนะ จะให้รู้ว่าขนาดยาวเท่าไหร่นะครับ อ่า นี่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 เอาต้องทางนี้เดี๋ยวแม่วัดผิดทางซะแล้วเอาวัดเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับด้านกลับด้านนะท่านผู้ชมนะ ผมขออนุญาตกลับด้านนี่ กลับด้านกลับด้านอืม ให้เห็นขนาดเห็นขนาดว่า ความยาวเขาเท่าไหร่เออมืออาชีพหน่อย มืออาชีพหน่อยนะท่านผู้ชมนะ นะครับเออถ้าแบบนี้ก็เครื่องไม้เครื่องมือก็มืออาชีพนะนี่นี่นี่วัดให้เห็นวัดให้เห็นเลยนะ นี่เห็นชัดไหม เห็นชัดนะวัดให้เห็นนะ ผมในระหว่างนี้ผมจะไม่ใส่บาร์ใส่เบอร์โทรเลยนะให้ท่านได้ดูได้เห็นกันนะครับ นี่คือขนาดความยาวของเขา อัมเอ็ดดาฮานนะครับนี่ รุ่นพัฒนาปรับปรุงของเรานะท่านผู้ชมนะ สี่เซนติเมตร นะครับ สี่เซนติเมตรเห็นไหม นี่ลูกขนาดสี่เซนติเมตรนะสีสวยเลยนะมาท่านผู้ชม เห็นสีแล้วมันน่ากินจากเชียนเลยเออนั่นแหละ มันต้องสีสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ความยาวสี่เซนติเมตร ส่วนความอ้วนล่ะนี่นี่นี่ความอ้วนความอ้วนที่เท่าไหร่ อ้วนเท่าไรอ้วนเท่าไรโอ้มีเครื่องมือแล้ว ความอ้วนเอาความอ้วนนะ ความอ้วนให้เห็น ความอ้วน ความอ้วนความอ้วนนี่วัดความอ้วนให้เห็น ก็อยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งนะ อ้วนสองเซนครึ่งนะครับท่านผู้ชม อ้วนสองเซนครึ่งความยาวนั้นก็นู่นเลย ความยาวก็นู่นเลยสี่เซนติเมตรนะครับนี่คือ สายพันธุ์อินทผลัมอัมเอ็ดดาฮานนะครับอินทผลัมสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานวัดที่เรียบร้อย ให้เห็นกันแล้ว เอา นะครับวัดให้เห็นแล้ว ก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันเข้าท่าเข้าทางหน่อยนะครับ อ้าว นี่คือฝนตกไปแล้วนะอากาศก็จะ ชื้นๆหน่อยนะครับ อืม นะครับเดี๋ยวให้ดู นะ สร้างให้ท่านได้เห็นว่านี่คือขนาด ผลสดอินทผลัมอัมเอ็ดดาฮานนะครับ อัมเอ็ดดาฮานอัมเอ็ดดาฮาน วัดอีกรอบหนึ่งวัดอีกรอบหนึ่ง ไม่หายกังวลไม่หายสงสัย นะครับความยาว เห็นไหมเห็นความยาวนะ อ่าความยาวได้สี่เซนติเมตรนะครับ นี่สี่เซนติเมตรใช้ได้นะขนาดความยาวสี่เซนติเมตรถือว่าใช้ได้ใหญ่ นะครับแล้วก็ความอ้วนเนี่ย สองเซนครึ่งนะท่านผู้ชมนะ ความอ้วนนี่สองเซนครึ่งนะครับ เห็นชัดกันนะดูแบบนี้ ส่วนความหวานความอร่อยนั้น <laughs> ต้องพิสูจน์กัน ต้องอนุญาตขออนุญาตพิสูจน์กัน นี่สีใช่ไหมสีสวยเลยนะ ไล่สีออก แหมแดงส้มออกมาเนี่ยเหลืองส้มเออโอรสเลยนะนะท่านผู้ชมนะ นี่คือเอกลักษณ์ของเราอัมเอ็ดดาฮานของเราไม่เหมือนใคร ลูกใหญ่แท้ นะ อืม ว้าย หวาน อืม หวานอย่างนี้สิ อืม หวานฉ่ำจริงๆท่านผู้ชม ท่านได้ทานเถอะท่านผู้ชมเอ้ย ให้ท่านได้ทานให้ท่านได้ทานให้ท่านได้ชิม นะครับ แต่ตอนนี้ผลสดของเราหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ผู้ชมจะบอกว่าแล้วมึงจะมาบอกกูทำไมเออหมดหมดปีนี้หมดแล้วนะ อืมหมดจริงๆ ก็ ไล่ๆแต่ท่านที่มาก่อนได้ก่อนไปตอนนี้ก็หมดคือได้ไปมากกันพอสมควรแหละท่านผู้ชมนะ นะครับ อื เนี่ย หวานฉ่ำ เนื้อหนา อืมโอ้โหความ คือความหวานของเขาเนี่ย เป็นความหวาน ความละมุน ความหวานละมุนเข้าไปที่ลำคอเราเลยนะท่านผู้ชมนะ นะ คือปลายสัมผัสของเราเนี่ยความหวานรสของเราเนี่ยลิ้นลิ้นลิ้นของเรา จะเป็นคนที่จะบอกรสชาติให้สัมผัสในขณะที่ความหวานของเราความรู้สึกของเราว่ามันละมุนเข้าไปถึงลำคอชุ่มฉ่ำเข้าไป นี่คือความหวาน นะความหวานของอินทผลัมอัมเอ็ดดาฮาน ส่วนต้นของเขาเนี่ย อัมเอ็ดดาฮานนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมาเป็นพิเศษนะท่านผู้ชมนะเห็นไหม นะรุ่นนี้จะใหญ่พิเศษแหละ นะครับดูขนาดขนาดนี้ และที่สำคัญคือ รากเนี่ยเดินลงพื้นดินเยอะ เวลาผมส่งให้ท่านเนี่ย มีความจำเป็น ที่จะต้อง ส่งดินไปด้วย <laughs> หนัก ท่านผู้ชมก็บอกว่าหนักก็ไม่เกี่ยวเนี่ยค่าส่งฟรีไม่ใช่เหรอก็ใช่อยู่ <laughs> เนี่ย ก็ต้องไปอย่างนี้แหละ อืม อืม นะท่านผู้ชมนะ เราก็ต้องไปกันแบบนี้ ต้องไปกันแบบนี้ นั่น นี่ นะครับท่านผู้ชม <laughs> ใหญ่เชียวละ <coughs> ดูนะท่านผู้ชมนะ นี่ <laughs> ใหญ่ขนาดนี้เลยล่ะ นะครับ ก่อนจัดส่งเนี่ย นะ ก็ต้องมีพงมีพักกันไว้ สักหน่อย นะ พักไว้ ไม่ให้เหี่ยวไม่ให้เฉา <coughs> เพราะว่าเราต้องการให้ท่าน ได้ของดี นะครับ นี่ฮะปับนี่นี่ อ่า นี่ นี่อืออือ นี่ อุ้ย งัดซะเกือบจะหักเนี่ย ครัวจะหักเลยท่านผู้ชม นะ นี่ ได้ต้นใหญ่ไป นี่ นี่ อ่ะ นะครับ คือวิธีการเนี่ย เราต้อง โอ้โหหนามมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่ ดูหนามเหอะ หนามซับเบอร์เริ่มเลย นะ ไปลังใหญ่เลยนะท่านผู้ชมนะ อดใจอดใจรอคอย นะครับต้นเขาใหญ่ขนาดนี้เนี่ย การที่จะขยับขับเคลื่อนเคลื่อนย้ายไป นะครับก็จะต้องมีความระมัดระวังนะท่านผู้ชม ระมัดระวังเพราะว่ารากของเขาเนี่ย เดินลงลึกแล้วต้นเขาถึงโตเนี่ยเห็นไหมนี่รากลึกแล้วฉะนั้น ผมมีความจำเป็นที่จะต้อง ขุดลงไปในพื้นดินเยอะหน่อย เพื่อรักษาราก นะครับ เพื่อรักษาราก แล้วก็ จะมี จะมีดินส่วนเกิน นะ จากถุง แถมไปให้ท่านผู้ชมด้วย <laughs> นี่ นะ นะครับ เราต้องมี ของแถม นี่ฮะ นี่ อืม แต่อันนี้ก็ต้องระวังนะฮะหนามเยอะ เพราะหนามเยอะมาก นะครับ อืม นี่ นี่ฮะท่านผู้ชม อ่า ขุดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ส่งทีเดียวเชียวนะ นะครับเรามา ดูอาการดูอะไรต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อย นะสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ นะครับก่อนที่จะทำการจัดส่งให้ท่านเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไปเจริญเติบโตที่ท่านได้แบบสบายๆอ่านี่คือตัวอย่างตัวอย่างทำให้เห็นนะครับนะ ส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ชัดเจนรู้เพศแล้วก็ ขยับขึ้นมานะขยับขึ้นมาพักไว้สักหน่อยนึงนะครับ สักประมาณ สี่ห้า วันนะท่านผู้ชมนะรดน้ำดำหัวให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บบงเก็บใบแบบนี้ นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ท่านไปนะท่านผู้ชม ฉะนั้นก็ใจเย็นๆ ภายในไม่กี่วันก็จะได้ของไปหลังจากที่สั่งหลังจากที่จองหลังจากที่โอนเงินไปแล้วก็จะได้รับสิทธิ์นั้นไปนะครับ นะก็เอาตามนี้ในส่วนท่านที่ สะดวกอย่างไรก็ว่ากันมานะครับสั่งจองกันเข้ามาต้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้มีหวังไม่นานละนะครับได้ออกลูกออกผลให้เราได้ทานกัน นะนะราคานี้ผมไม่ปรับผมไม่ปรับอยู่ราคาเดิมหยุดราคาอยู่ตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งไปนะเอาละท่านผู้ชมและอีกส่วนหนึ่งไงท่านผู้ชม อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง ปรับกล้องทำเองเลยง่ายดีนะ อีกส่วนหนึ่งท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านที่อยากจะได้หนอ ที่แยกมาจากต้นแม่เขา นะต้นแม่เนื้อเยื่อเขาเนี่ยนะครับ หน่ออินทผลัมสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮาน มีจำนวนไม่เยอะแล้วเหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ นะหน่อขนาดนี้สวยๆอย่างนี้ให้ท่านได้ดูกันนี่นี่ดูเลยนะ หน่อใหญ่หน่อสวยเราทำการตอนนะตอนมา ตอนมาเสร็จแล้วก็นำมาชำในถังแล้ว ยาวนานเป็นปีดีดักนะครับยาวนานยาวนาน นะ ชำมาจนเกิดเป็นอ่า อะไรอ่ะไม่ตายแล้วว่าอย่างนั้นอ่ะ นะครับไม่ตายแล้วรากเดินแล้วนะแทงยอดแทงอะไรเรียบร้อยท่านเอาไปปลูกได้เลยนะครับอีกไม่นานอ่ะปีกว่าออกแน่นะปีกว่าออกแน่เอาลงไปที่พื้นดินของท่านเนี่ยจะโตไวเอามากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเอาในราคาขึ้นหน้าจอให้เห็น นะรวมส่งแล้วนะ <laughs> ผมส่งให้ท่านเลยอาจไปสองถังใหญ่ๆเลยครอบกันไปส่งให้ท่านไปเอ้าสนใจสั่งกันเข้ามาเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน รักมันสมานกลมเกลียว ท่องเที่ยวรอบรู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย